สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถกระบะรุ่นใหม่โฉมใหม่แถมได้เป็นตัวท็อปมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ไม่ต้องไปจ่ายหลักล้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพชรยนต์ของเรามาในราคาตั้งขายที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะ รุ่นนี้เป็นตัว Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ High เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะป้ายแดงขายอยู่ล้านเจ็ดหมื่นค่ะคันนี้นะ มาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้ารุ่นท็อปเลยนะคะ ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ ใครหาอยู่สเปคนี้ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ รถสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาให้บ่อยๆนะคะ แถมได้รถมือเดียวน่าใช้งานสุดๆเลย ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light พร้อมกับตัวชุดโคมไฟเนี่ยใสๆสวยๆไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันค่ะคันนี้นะคะ และดูนี่คือสภาพแรกเข้าเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะแทบจะไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิเลยนะ อ่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์เรทผ่อนแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ใช้เรทดอกเบี้ยเดียวกับรถเก๋งได้เลยนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างคุ้มเลย ในส่วนของแก้มด้านข้างนะคะนะไม่มีรอยง้างรอยงอ ไม่มีรอยบุบรอยชน สีสม่ำเสมอสวยๆกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเอาไปเก็บงานปรับสภาพให้รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะอ่ะล้อแม็กนะล้อเดิมโรงงานเลยนะคะ สเปคเดิมโรงงานเนี่ยลายของตัวรุ่นนี้เลยนะ ส่วนยางเนี่ยยางกู๊ดเยียร์นะคะนะสภาพสวยๆใหม่ๆเลยเอาเดี๋ยวเอาไปล้างให้รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะ กระบอกโช้คไม่มีรอยเชื่อมต่อไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ใครหาอยู่รีบติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ค่ะ โฉมหล่อหน้าหล่อสีขาวด้วยหายากมากรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นไฮนะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะของ Toyota Hilux Revo นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กิโล ถามว่าใช้งานเยอะไหมก็อาจจะดูเยอะนะคะ แต่ในการที่เป็นรถกระบะนะคะ เขาต้องเป็นรถใช้งานอยู่แล้ว ดูที่สภาพสวย เพราะเรามีการรับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกับสีเปลี่ยนเครื่อง ใครได้ต่อไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลย เพราะราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ แสนเลยทีเดียวนะคะ ป้ายแดงขายอยู่ล้านเจ็ดหมื่นนะคันนี้นะคะ ราคาหายไปเยอะมากๆนะ เฉลี่ยแล้วประมาณปีละแสนได้ แล้วรอยล้อแม็กนะคะ ไม่มีแบบแตกหักแตกร้าวเลยนะ ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทเลย สภาพสวยใหม่มากๆคันนี้ รถเพิ่งเข้าวันนี้ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพนะคะ และดูโครงสร้างด้านในนะ โช้คซุ้มล้อด้านหน้าไม่มีผิดรูปเลย มีการตรวจสภาพโครงสร้างรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ อ่ะดูต่อเลยนะคะ ฝั่งด้านข้างนะ สังเกตได้เลยค่ะ ไม่มีรอยบุบรอยชน เส้นสายเหลี่ยมสัน ช่องไฟตรงสวยแบบนี้ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มือเปิดด้านนอกนะคะ เขาจะเป็นแบบ Smart Entry นะ กุญแจแบบ smart keyless ค่ะ มือเปิดจะเป็นโครเมียมให้ทั้งสี่ฝั่งเลย นะและกระจกบานแท้บานเดิมโรงงานระบบเซ็นเซอร์มีมาพร้อมเลยนะ ติดฟิล์มมาให้เราด้วยรอบคันนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันพร้อมใช้งานเลยนะกับคันนี้ ดูในเรื่องของภายในนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มากับรุ่นนี้นะคะ มาแบบครบทุกองค์ประกอบเลยนะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมคันเดียวจบเลยค่ะ รุ่นท็อปคันนี้นะ ตัวปุ่ม Engine Start นะคะ จะไม่ใช่แบบกุญแจไขแล้วนะ เพียงเตะเบรกแล้วกด Start ได้เลยนะพวงมาลัย multifunction มีทั้ง Cruise Control มาให้ด้วย เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะคะ เรือนหน้าจอสวยๆเลย คันนี้นะคะเบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ นะและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยสภาพใหม่สวยมากๆเลยนะ เกียร์ออโต้ใช้งานได้สบายๆเลย สตาร์ทรถให้ดูนะคะ ใครสนใจนะ ใครหารุ่นนี้อยู่นะคะ โทรหาน้องกิ่งเลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง อันนี้จะเป็นเรือนหน้าจอนะคะ เรือนหน้าปัดเนี่ยแบบระบบดิจิตอลนะคะ แถมตัวจอเนี่ยได้เป็นจอขนาดใหญ่นะ เป็นจอทัชสกรีนด้วย แล้วมีกล้องถอยมาให้ด้วยเลยในตัวนะคะ เนี่ยเป็นของเดิมโรงงานเลยนะ ระบบเซ็นเซอร์ก็มีมาพร้อมเลย แอร์ก็ได้เป็นแบบออโต้แล้ว เรียบหรูดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ แล้วเรายังมีตัวกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้ด้วย ซึ่งเราไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ สภาพสวยๆ คอนโซลไม่มีแตกหักแตกร้าว นะ นี่คือรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บสภาพนะคะ เดี๋ยวช่างต้องเอาไปเก็บความเรียบร้อยทำความสะอาดให้อยู่แล้ว โครงสร้างเหลี่ยมสันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยยางไม่มีฉีกขาดนะคะ เนี่ยประตูไม่มีอ่าตรงร่องตกขอบนะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ High นะคะ คันนี้รุ่นใหม่โฉมใหม่เลยตัวท็อป จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์อยู่แล้วนะ ใครถ้าไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ อยากได้รถสภาพสวย มาดูรถที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ได้เลย น้องกิ่งอยู่ที่ร้านทุกวันนะคะอ่ะให้ไล่ดูทีละจุดเลยนะ สภาพสวยมากคันนี้ คิดดูละกันว่านี่คือรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังสวยขนาดนี้แต่ถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะ แล้วพื้นที่ด้านในนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับการใช้งานในครอบครัวนะคะ ไปได้กัน สี่ คน ห้า คนแบบไม่อึดอัดไม่แออัดเลย แถมรถกระบะนะคะ ยังมีความอเนกประสงค์ตรงที่ว่าเขาจะมีกระบะอ่ากระบะตอนท้ายนะคะ มาให้เราไว้ขนของนะคะ ใส่ของด้วยแล้วแม็กไลเนอร์ก็มีมาให้แบบนี้ไม่มีการแกะออกถอดออกอย่างแน่นอนนะสติกเกอร์โรงงานติดอยู่กับตัวท้ายนะคะ แน่นหนานะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพใหม่สภาพสวยเลย คัสซีด้านในนะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัดตอนนะ เลขเครื่องเลขถังตรวจเช็คได้ เรามีสำเนาให้ตรวจเช็คทุกคันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะโอนไม่ได้นะคะ ประวัติสวยแน่นอน เพราะเรามีการตรวจเช็คมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ อยู่ตรงมือเปิดประตูตรงนี้เลยนะ มือเปิดท้ายนะคะ อักษรสัญลักษณ์ติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาเลยค่ะ นี่คือรถยังไม่ได้เก็บงานนะ เรากล้าการันตีให้เลยค่ะ ว่ารถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องแน่นอน ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะเนี่ยรอยตำหนิแทบจะไม่มีเลย ใครหารุ่นนี้สเปคนี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ หรืออยากจะเข้ามาดูรถที่ร้าน โทรมาที่เบอร์น้องกิ่งหรือ add ไลน์มาได้เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง ใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลย มีคันเดียวในร้านเท่านั้นเลยนะคะ กับตัวตัวกระบะรุ่นท็อปนะ และไม่ได้มีเข้ามาให้บ่อยๆด้วย เบาะทุกที่นั่งสภาพใหม่สภาพสวยนะ ไม่มีรอยถลอกฉีกขาดเลย ใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่ะ เพราะว่าถ้าไปออกใหม่ป้ายแดงเลยนะ ราคาหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกแสน หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ผ่านไปแล้ว สี่ ปี แต่ราคาหายไปถึง สี่แสน บาทนะ บอกแล้วว่ายังไงก็คุ้ม เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลนะคะ อันนี้ก็เครื่องแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครสนใจติดต่อมาได้ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนไม่เป็นไรนะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศ ส่งรถสไลด์ให้ตรงถึงบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้ด้วยกับเจ้า Toyota Hilux Revo Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขอแค่รายได้ สอง เท่าของค่างวดเท่านั้นเลย สำหรับวันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพารับชมรถรุ่นไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ